สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่บาโซนอัปเดตลงในแต่ละครั้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ จับตาพายุโซนร้อนโมเดล กรมอุตุเตือนฉบับที่ 3 เหนืออิสานอากาศหนาว สำหรับพยากรณ์อากาศของวันนี้นะครับ ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเลือกพายุโซนร้อนกำลังแรงโซเดล พายุระดับ 4 ฉบับที่ 3 ลงวันที่ 22 ตุลาคม 2563 เมื่อเวลา 4 นาฬิกาของวันนี้ วันที่ 22 ตุลาคม 2563 พายุโซนร้อนกำลังแรงโซเดล พายุระดับ 4 บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 16.4 องศาเหนือ ลองจิจูด 116 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกอย่างช้าๆ คาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ 25-26 ตุลาคม 2563 หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว ส่งผลทำให้ด้านตะวันออก และตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนบางแห่งกับมีลมแรง จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือตอนบนทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนน้อยลง โดยบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือและภาคกลางจะมีอุณหภูมิลดลง 1-2 องศาเซลเซียส กับมีลมแรงสำหรับร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนกลาง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนอง ในช่วงนี้ด้วยนะครับสำหรับทางภาคเหนือและภาค อิสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็เตรียมรับมือกับอากาศหนาวที่ ความกดอากาศสูงแผ่ลงมาปกคลุมแผ่ลงจากประเทศจีนลงมาปกคลุม ในช่วงระยะนี้รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับอากาศเปลี่ยนแปลงและติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ